สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูอะไรเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะ เยอะมาก เคียเชนค่ะ เชอรี่ค่ะ เยอะมาก ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ลูกใหญ่มากค่ะ หอม ดูสิคะ พามาถึงสวนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆอิจฉาละสิ อิจฉาไหมคะ ทานกันให้จุกไปเลยนะคะ <laughs> เป็นไงคะ ถึงพื้นเลยค่ะ มีถึงพื้นเลยเพื่อนๆมานอนทานกับพื้นได้เลยค่ะ คิดถึงเพื่อนๆมากเลย อยากให้ได้เห็นกับตา อยากให้ทานสดๆจากต้นเลยค่ะ เป็นยังไงคะ เป็นไงบ้างคะ เชอรี่ค่ะ อยู่กับธรรมชาติ ถ้าเราเดินเข้าไปข้างในอีกนะคะ เราก็จะเจอลูกที่มันออกดำแดงเข้มอะค่ะ แดงเข้ม ออกดำเลยอะค่ะ ยิ่งหวาน ขนาดตอนนี้แดงๆอยู่นะคะ ก็ยังหวานค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าลูกใหญ่มากค่ะ ลูกใหญ่จริงๆ วันนี้ขอเป็นดาวยั่วนะคะ ขอยั่วเพื่อนๆหน่อยค่ะ คิดถึงเพื่อนๆมากเลย อยากให้มาเห็นกับตาเด็ดกับมือชิมกับต้นเลยค่ะ สวยไหมคะ เชอรี่ทั้งสวนเลยค่ะ เยอะแค่ไหนคะเนี่ย เพื่อนๆสนใจปีหน้า ปีหน้ามาช่วงเดือนนี้นะคะ ช่วงมาช่วงเดือนนี้นะคะ จะเจอเชอรี่ทั้งสวนเลยค่ะ อันนี้ก็มีการคุมไว้ เพื่อว่า พวกนกพวก อะไรต่ออะไรก็จะมา จิกทานหมดค่ะ เลยต้องมีการดู คุมไว้ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ จะทานเผื่อเพื่อนๆค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ เคียเชน สวยไหมคะ สวยไหมคะ ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะ เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ ปีที่แล้วปะพาไป อีกสวนหนึ่งนะคะ ปีนี้พามาสวนนี้อยู่ริมถนนเลยค่ะ อยู่ริมถนนเลย อยู่ริมถนนเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆมา ได้เห็นจังเลย มาทานกัน สดๆจากต้นเลยค่ะ ตอนนี้พามาเที่ยวโบเดนเซนะคะ เป็นทะเลสาบ ที่ ติดสามประเทศค่ะ คือตอนนี้เราอยู่ในเยอรมันนะคะ และทะเลสาบนี้สามารถ ขับรถได้รอบ รอบทะเลสาบซึ่งใหญ่มาก แล้วก็มีเรือข้ามวิ่งในทะเลสาบ ไปเรื่อยๆนะคะ มีประเทศเยอรมัน ออสเตรีย แล้วก็สวิสค่ะ ผ่านหลายเมือง ผ่านหลายเมืองในเยอรมันนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ทะเลสาบสวยมากค่ะ ตรงนี้เป็นท่าเรือนะคะ ข้างหน้าไกลๆนั้นเป็น ที่จอดเรือสำหรับ ประมาณว่าเรือยอชต์หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนฝั่งนู้นที่เราเห็นนะคะจะเป็นประเทศ สวิสค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเป็นโรงแรมนะคะ หน้าร้อนไปที่ไหนๆก็จะมี ดอกไม้ค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วกับปีนี้ ดอกไม้จะ น้อยหน่อยค่ะ